เด็กที่ได้เที่ยวหน้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ยังไง วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลกันค่ะ ดูหน้าก่อนนะคะ ออกมาแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็ได้หยุดกันที่ปั๊มจิฟฟี่ เด็กๆ happy มากค่ะ รีบวิ่งเข้าไปเลยนะคะ น้องสายฟ้าของเราไม่รีรออะไรเลย เด็กๆมีความสุขมากค่ะในการเที่ยวครั้ง ให้ทายสิคะตอนออกมาเราเจอใคร เจอพี่สาวแจงค่ะ พี่สาวบอกว่าไหนมึงบอกจะออก6 โมง โมงไม่มีอยู่จริงค่ะ ออกจริง8โมงนะคะ นี่ก็รักกันไม่ไหวจริงๆ ออกมาได้แป๊บนึงนะคะ อีพ่อเป็นไงคะ แวะสั่งอินเทอร์เน็ตค่ะ ลูกช่างแวะกันไม่ไหวนะคะ กว่าจะถึงนะคะ เด็กๆหลับรอเลยค่ะ ส่วนอีแม่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ และในที่สุดเราก็ถึงทะเลแล้วค่ะ เข้ามาถึงปุ๊บเลือกของทะเลปั๊บสายกินอย่างเราไม่รีรอเลยค่ะ ดูสิคะน่ากินสุดๆเลยของถูกด้วยนะครั้งนี้ถือว่าคุ้มไม่ไหวแล้ว เด็กๆก็ชอบมากนะคะ มีความสุขมากในการเล่นครั้งนี้วันนี้ก็ให้สัญญากับลูกแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาจะพาเด็กๆมาเที่ยวบ่อยๆค่ะ แต่นานๆแม่จะหยุดอะเนาะทำวันนี้ให้เต็มที่ไปเลยลูกอ่ะแล้วยังไงแล้วยังไง วิ่งค่ะวิ่ง พี่ตามน้องน้องตามพี่ค่ะ พี่ก็ดึงเสื้อน้องไม่ไหวค่ะ
รักกันแบบหยุมหัว
น้องก็มาทะเลเป็นครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกก็ถือว่าผ่านอยู่นะเพื่อนๆ
ไม่กลัวคลื่นไม่กลัวอะไรเลยค่ะ จะวิ่งอย่างเดียวค่ะ น้องตะวันอยากขี่ม้ามากเลยค่ะ นี่ก็เลยเรียกม้ามาเลยเป็นไง
แล้ว
แล้วเป็นไง นั่งหลังค่อมเลยลูกกูหน้าตาก็จะ
หน้า
happy แบบนี้แหละค่ะ ดูค่ะ หมดไป1วันนะคะ กับวันหยุดนะคะตะเลิกของเตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะกดติดตามกันด้วยนะคะ
เรา ฝาก
ไปแล้วบุยบุย